G-SHOCK สีใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้เอามาให้ดูตัวจริงกันนะครับ เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ เป็นตัวเรือนกรอบสายสีดำเงานะครับ แล้วบนหน้าปัดนี้เล่นสีแบบเหมือนสีนีออนสีอะไรเงี้ย มีทั้ง เขียวฟ้าแดงโอ้มีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันคือเห็นสีนี่แบบสะดุดตาเลยอ่ะ พี่เห็นแบบโอ้โหทำสีมาซะเนี่ยดูฮะ นะมีมีขีบม่วงด้วยนั่นน่ะมีเขียวมีแดงเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เข็มนี่มีพรายน้ำด้วยนะโอ้โหชัดแจ๋วเลยเห็นไหมฮะนี่ เป็นทรงแบบยอดนิยมเลยไอ้หน้าตาแบบนี้ของ G-SHOCK นะครับนี่มาทำเป็นสีใหม่เนี่ยเป็นดำเงาเห็นไหมฮะ ขนาดมาตรฐานห้าสิบมิลคือไซส์มาตรฐาน G-SHOCK ตอนนี้เลยนะครับนี่อันนี้หัวสาย เป็นสินค้าใหม่เลยครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือใบประกันกันน้ำสองร้อยเมตรกันสะเทือนนะครับถ้าคนอยากได้นาฬิกาสีดำเงาเก๋ๆนี่แนะนำตัวนี้เหมือนกันนะครับใช้ได้เลยนะครับผม ทรงสวยสีสะดุดตาเลยครับน่าจะชอบนะครับหลายคนนะครับสนใจถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าทักมาถามได้นะครับใน ไลน์ที่ให้ไว้ข้างบนหรือเบอร์โทรก็ได้นะครับทัก add จากเบอร์โทรก็ได้หรือ add จากไลน์ก็ได้หรือโทรมาถามก็ได้นะเอาสะดวกแล้วกันนะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับวันนี้ก็เลยเอามาให้ดูตัวจริงนะครับผม